ไม่ถ้าคนซื้อไม่ใช่คนรู้จักเราซื้ออะ
อะไรลูก
ซื้อเยอะเลยนะแต่เราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อไง
คืออะไรอ่ะ โอ้โห น่ารักเหรอคะ นี่ก็น่ารักแล้วป่าว่าเนี่ย ฮะ
ไม่เห็นเลย
ฮะ
ไม่เห็นเลย
สอบถามได้ยังไง
มันชื่ออะไรแล้วนะ
ฮะ
อะไรนะ
เขาว่าพับ
Power ครับ
สมุด ว้าว
อันนี้ของน้อง
เด็กโดนตกแล้วโดนตกแล้วโดนตกแล้ว มีเด็กโดนตกแล้ว
ไม่เอาอะไร
มันเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้เลย
อันนี้ก็สุ่มไง
ไม่ใช่ค่ะ จะมีแค่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแต่ตอนนี้ สินค้าก็คือหมด
แล้วที่มันเป็นสีรุ้งอ่ะใครไปบี้ สีรุ้ง
อันนั้นก็รอติดตามหน้าเพจอย่างเดียวค่ะใช่
หนูซื้อได้หรือยัง
อะไรเหรอ
หนูไปหยิบอะไรมาบ้างเนี่ย ได้ดูไหมว่าเป็นรูปอะไรที่หยิบมาเนี่ย